สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้จะให้ชื่อเรื่องว่า เรื่องหลอนจากชีวิตจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กน้อย ชีวิตเด็กนั้นผมชอบที่จะไปนั่งหรือนอนอยู่ในป่าช้า ป่าช้าแถวบ้านผมนั้นสมัยนั้นดูกว้างใหญ่โต มีสองป่าช้าติดกัน เนื้อที่น่าจะประมาณ 5-6 ไร่เห็นจะได้ ป่าช้านี้ผมเอง ใจกลางกรุงเทพมหานคร ด้วยบ้านผมอยู่ติดกับป่าช้า เลยก็ว่าได้ และผมก็โตมากับป่าช้านี้ ผมเองเป็นนักจับจิ้งหรีดตัวยง เวลาผมจะจับจิ้งหรีดในแต่ละครั้ง ผมก็จะไปจับในป่าช้าตอนกลางคืน เมื่อได้ยินเสียงจิ้งหรีดตรงไหน ก็จะเอาเสียมไปขุดตรงนั้น คืนหนึ่งผมออกหาจับจิ้งหรีดประมาณ 3-4 ทุ่ม สมัยนั้นเหมือนป่ารก เป็นป่าช้าที่มีต้นไม้หนาแน่น ต้นนกยูงสูงใหญ่ หญ้าขึ้นรกสูง โดยเฉพาะหลุมศพที่ทับถมกันหลายชั้น ผมได้ยินเสียงจิ้งหรีดดังออกมาจากหลุมศพหนึ่ง เสียงดังมาก ไม่รอช้า ผมคนเดียว เริ่มขุดตรงกลางหลุมทันที ในขณะนั้นไม่สนใจเรื่องอื่น คิดแต่จะขุดหาจิ้งหรีดอย่างเดียว ผมขุดลึกเข้าไปประมาณ1 ศอก เป็นลังจิ้งหรีด ผมตั้งไฟฉายส่องไปที่ปากหลุม ยิ่งขุดยิ่งลึกและกว้างขึ้นไปเรื่อยๆ ผมจับจิ้งหรีดได้หลายตัวเลยทีเดียว ในขณะนั้น ผมลืมทุกสิ่งทุกอย่าง มุ่งมั่นแต่จะจับจิ้งหรีดอย่างเดียว จนลึกเข้าไปเป็นเมตร โดยไม่รู้สึกตัว ผมไม่รู้หรอกว่า เป็นหลุมศพฝังใหม่หรือฝังเก่า ขุดลึกจนประมาณเมตรกว่า ได้ยินเสียงดังกึกกึกคล้ายเสียมไปกระทบของแข็งเข้าให้ แต่ก็ขุดต่อไปเรื่อยๆไม่ยอมหยุด กว้างไปเรื่อยๆ จนแน่ใจว่าเสียมกระทบนั้นคือฝาโลงศพ นั่นเอง เสียมกระแทกลงไปครั้งสุดท้าย พอดีกับขอบฝาโลง กลายเป็นหลุมศพใหม่ๆผมไม่อาจรู้ได้เพราะ กลางคืนมืดมาก ผมมองไปรอบๆตัว ก็ไม่เห็นสิ่งใด ก็เห็นเฉพาะปากหลุมที่ผมกำลังขุดอยู่ หลังจากเสียมกดลงเหมือนมีแก๊สพุ่งออกมากระทบจมูก กลิ่นช้ำเลือดช้ำหนองพุ่งกระจาย ผมนึกในใจเอาแล้ว ขุดจนไปถึงศพแทนที่จะเลิกขุดเสียตั้งแต่ตอนเจอฝาโลงศพแล้วแต่ดันขุดไปจนถึงศพ ผมรีบกบทันที เพราะกลิ่นเริ่มแรงขึ้นทุกที คืนนั้น ผมได้จิ้งหรีดไปหลายสิบตัว หลังจากคืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็เข้านอนตามปกติประมาณเที่ยงคืนที่บ้านของผมนั้นเลี้ยงกระต่ายไว้2 ตัว ทุกตอนเช้าผมจะเข้าไปในป่าช้า เพื่อจะไปตัดหญ้าขนมาให้กระต่ายกินเช้ามืดตี 5ถึง6 โมงเช้า อากาศหนาวหมอกลงจัด น้ำค้าง ติดใบหญ้าถูกตัวเย็นเยือกผมเองก็ก้มหน้าก้มตา ตัดหญ้าขนอยู่นั้นเผอิญอยู่ใกล้กับหลุมศพ ที่ผมขุดหาลังจิ้งหรีดเมื่อคืนพอดี ผมนั่งยองๆตัดหญ้าผมเหลือบสายตาขึ้นมองท่ามกลางหมอกสลัวสลัว ผมเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าหลุมศพที่ผมขุดเมื่อคืนหันหน้ามาทางผม จ้องดูผมกำลังตัดหญ้าอยู่ผมเองตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าคงมาตัดหญ้าเช่นกัน เพราะตอนนั้นมีคนนิยมเลี้ยงกระต่ายกันเยอะ ผมทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก้มหน้าก้มตาตัดต่อไป นานๆผมจะหันไปมองคนที่ยืนอยู่หน้าหลุม สักครั้งแต่ก็พอเห็นใบหน้าได้อย่างชัดเจน ไม่น่าจะเป็นคนแถวนี้ เพราะผมรู้จักคนท้องถิ่นที่นี่ทุกคน แต่แปลกที่ผมไม่คุ้นหน้าชายคนนี้เลย หลังจากที่ผมตัดหญ้าได้จำนวนที่ต้องการแล้ว ครั้งสุดท้ายผมมองไปที่ชายคนนั้นซึ่งห่างกันไม่เกิน10 ก้าวชายคนนั้นก็หายไปผมนึกในใจว่า หายไปตอนไหน ไม่ได้ยินเสียงเดิน คนที่ยืนอยู่หน้าหลุมศพ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะไปไหน เห็นยืนนิ่งๆบทจะไปก็ไปอย่างเงียบๆผมลุกขึ้นยืนพร้อมกระสอบหญ้าขนด้วยความแปลกใจ ว่าชายคนนี้มาเงียบๆไปก็เงียบๆผมจึงเดินไปตรงจุดที่ชายคนนั้นยืนอยู่ ผมไปยืนตรงจุดเดียวกันเลย เดียวด้วยความตกใจ ตัวอะไรไต่ยัวเยี้ยเต็มขากางเกง เจ็บจี๊ดปรากฏว่าที่ผมและชายคนนั้น ยืนอยู่นั้นเป็นรังมดแดงใหญ่ ผมตกใจรีบปัดมดแดงออกโดยเร็ว มดแดงทั้งรังมุดเข้ามาขากางเกงรองเท้า ผมกระโดดออกจากจุดนั้นอย่างเร็ว พอพ้นออกมาหาที่นั่งบนขอนไม้ผุ นั่งแกะมดแดงออกทีละตัว อยู่นานขาบวม ไปเป็นจ้ำๆปวดแสบปวดร้อน ผมรีบกลับมาบ้าน เอายาหม่องมาทาเพื่อบรรเทาความปวด ในระหว่างนั้น ผมก็อดคิดไม่ได้ว่า ผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ได้อย่างไร เป็นเวลา20 กว่านาทีกว่าผมจะตัดหญ้าเสร็จ เขายืนอยู่บนรังมดแดงโดยที่ไม่มีอาการ เจ็บปวดแต่อย่างใด ยืนนิ่งอยู่เป็นเวลานาน หลังจากวันนั้น ผมก็ต้องเก็บความแปลก ใจไว้ในใจเรื่อยมา หลังจากเช้าวันนั้นอีกไม่นาน ผมเองก็ออกจากบ้านในตอนเช้ามืดไปตัดหญ้าขนตามปกติ อากาศก็เช่นเดียวกัน มีหมอกน้ำค้าง กระต่ายชอบกินหญ้าสดมีน้ำค้างติด คงจะอร่อย และก็โตไว เช้าวันนั้นก็ไม่พบอะไรที่แปลก แต่ในวันเดียวกัน ผมออกมาเดิน นอกบ้านประมาณตีหนึ่ง ไม่มีคนเดินสองข้าง สองข้างเป็นป่าช้า เงียบสงัด ผมเดินเรื่อยมา มีบ้านหลังหนึ่งเป็นเล้าแพะ และตัวบ้าน มีบันไดลงกลางหน้าบ้าน ประมาณ5 ขั้น สองข้างเป็นป่าช้าขนาด ผมเดินมาถึงบ้านหลังนี้ ทุกอย่างเงียบอย่างผิดสังเกต ผมมอง มาแต่ไกล เห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนหัวกระไดบ้าน ผมเดินเข้ามาใกล้ นึกว่า ดึกแล้ว ยังมีคนมานั่งสูบบุหรี่ ไฟแดงวาบวาบ ยิ่งเดินเข้ามาใกล้ เริ่มเห็นท่าทางลักษณะ เป็นคนเดียวกับที่ผมเคยเห็นในป่าช้า ตอนที่ผมตัดหญ้าให้กระต่ายครั้งแรก ผมมั่นใจว่าใช่แน่นอน ผมไม่ได้คิดอะไร รีบเดินตรงไปจะถามว่า ไปยืนได้อย่างไรในรังมดแดง ผมเดินเข้าไปยืนอยู่ตรงหน้าชายคนนั้น กำลังนั่งอยู่ ลักษณะของชายคนนั้น ตัวดำปี ไม่ใส่เสื้อ นุ่งผ้าถุงแบบผู้หญิงผืนเดียว ในมือถือบุหรี่สูบควันขโมง ผมรีบถามว่าเช้าวันก่อนเข้าไปในป่าช้า ใช่หรือไม่ ชายคนที่นั่งอยู่ไม่พูดอะไร ได้แต่ยิ้มเห็นฟันขาว ผมรีบถามต่อไปอีกว่า แล้วไปยืนบนรังมดแดง มดแดงไม่กัดหรือ ชายคนที่นั่งอยู่หัวบันไดก็ไม่ตอบ ได้แต่นิ่งและก็ยิ้ม ผมชักเริ่มในใจ ไอ้คนนี้เริ่มกวนตรีนแล้ว ผมถามอะไรก็ไม่ตอบ ผมถามอีกคำว่า แล้วดึกดื่นป่านเนี้ย มานั่งทำอะไรอยู่ เช่นเคยเขาไม่ตอบ แต่ภาพที่ผมเห็นในขณะนั้น ชายคนที่นั่งสูบบุหรี่อยู่หัวกระไดนั้น ค่อยๆก้มตัว ทำตัวอ่อน หัวมุดเข้าใต้ ขั้นบันไดขั้นที่สอง ผมเห็นดังนั้นตกใจสุดขีด ไม่ใช่คนแล้ว คนอะไรจะมุด ขั้นบันไดได้ คนตัวใหญ่กว่าช่องบันไดอยู่แล้ว แต่ชายคนนี้ ม้วนตัวมุดลงใต้ช่องบันได ไปต่อหน้าต่อตาผมบ้านหลังนั้น ผมผ่านไปบ่อยๆบันได นั้นผมเองก็เคยไปนั่ง ตอนกลางวันจะมีเด็กเล็กๆมาเล่นเตะบอลกันแต่ตอนกลางคืนจะเงียบมากถ้ามองลอดช่องบันไดเข้าไป เป็นบ้านพื้นเตี้ยประมาณแค่ศอกเดียวเท่านั้นแถมยังเป็นร่องน้ำแฉะอีกด้วยคนตัวใหญ่ร่างกายกำยำขนาดนั้น จะมุดเข้าไปได้อย่างไร ในขณะนั้นผมเริ่มเข่าอ่อน ไม่มีแรงจะเดินชายคนนั้นมุดหายเข้าไปใต้ถุนนั้นแล้วเงียบหายไปเฉยๆผมเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่า โดนผีหลอกแน่ๆ ขนลุกไปทั้งตัว หรือว่า ผมไปขุดหลุมหาจิ้งหรีดในคืนก่อนผมไม่รู้หรอกว่าศพนั้นเป็นศพผู้หญิงหรือผู้ชาย รู้แต่ว่าเป็นศพใหม่แน่นอน กำลังมาเล่นงานผมเข้าให้แล้ว ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ ผมถูกผีลักซ่อน ไปถึง2 วัน 2 คืน กว่าจะหาตัวพบ จนต้องไปแจ้งความคนหาย และผีสมศักดิ์ประธาน ที่ถูกยิงเป้าตายแต่ขอเป็นคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับเพราะคลิปนี้อาจจะยาวเกินไป ท่านผู้ชมอาจจะเบื่อแล้วพบกันใหม่ในคลิปเรื่องเล่าต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ